กลับมาอีกแล้วนะครับผมกับมหกรรมงานคอมสุดยิ่งใหญ่นะครับผมกับ COMMART BRIGHT นั่นเองนะครับที่จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้นะครับซึ่งแน่นอนนะครับผมบูธ NUBWO นะฮะไปอยู่ในงานนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับ nubwo นะครับผมก็อยู่ตามบูธต่างๆทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็น เจ ไอ บี Advice ไอ ที City นะครับผมแล้วก็บูธ Ace ด้วยนะฮะและพบกับสินค้าของ nubwo มากมายเลยนะครับผมอาทิเช่น เอ็กซ์ หนึ่งหนึ่งสี่ นะครับที่เป็นโซฟา gaming นะครับก็อยู่ในงานนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับรวมถึงหูฟัง เอ็กซ์ แปดสิบ Pro ที่เป็นหูฟัง Wireless ของทางเรานะครับผมก็ไปอยู่ในงานนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับและสินค้าอื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นคีย์บอร์ดเมาส์หรือว่าหูฟังรุ่นอื่นๆนะครับสามารถไปหาได้ในงานนี้ได้เลยนะฮะซึ่งสถานที่จัดงานนะผมก็อยู่ที่ไบเทคบางนานะครับฮอ อี เก้าสิบแปด ถึงฮอ อี เก้าสิบเก้า นะครับและพบกันกับบูธ nubwo ที่งาน Commart นะครับผมสวัสดีครับ